วันนี้พี่แอนตั้งใจมาไกลมากเลยนะ
ถึง
จากอุบลราชธานีตั้งใจมาหาเต้ยคนเดียว ด้วยความหวังอยากเจอพ่อถูกไหม
ค่ะ
พี่แอนพยายามมากๆพยายามมาทั้งชีวิตเลยเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
29ค่ะ
29ด้วยความหวังเดียวเลยจริงๆ
ค่ะ เพราะว่ามันตามหาเองแล้วไม่เจอ ค่ะ แม่บอกว่าพี่สาวเป็น
พ่อมีพี่สาวเหรอ
ใช่ค่ะแกมาขายหมูที่เขียงหมูบางพี ลง ตลาดบางพี
เหรอ
30 ปีก่อน
แม่เพิ่นอยู่ตลาดไส
ได้ยินอยู่บ่เพิ่นถาม
ฮะ
เพจเพิ่นถาม
แต่ก่อนในตลาดสำโรงเหนือตลาดสำโรง
สำโรงเหนือใช่ไหมแม่
จ้าเป็นบ้านเก่าที่เขาเคยอยู่นะคะเขาอยู่ข้าง
ให้เต้ยไปถามที่ไหน
หลังตลาดสำโรงค่ะ
หลังตลาดสำโรงเหรอ
ใช่ข้างคลอง
ข้างคลอง
จ้ามันจะมีคนเก่าๆแก่ๆเขาอยู่
อ๋อแล้วใครอ่ะใครจะรู้จักอ่ะเต้ยต้องไปถามหาคนชื่ออะไร
บ้านของเฮียเซีย
ยายเสีย
เขียงหมู
ยายเสียเขียงหมู
แล้วป้านาก็เป็นป้าของเขา
ยายเสีย
ป้านาเป็นป้าของเขา
อ๋อป้านา
ค่ะเป็นคนเป็นพี่ของ พ่อเขานั่นแหละพี่สาว
เราอยู่ที่ตลาดสำโรงเหนือเรียบร้อยแล้วนะแม่อันนี้เรียกตลาดสำโรงเหนือไหมจ๊ะ ใช่ใช่ไหม โอเคโอเค แล้วมันมีหมู่บ้านอยู่ข้างหลังตลาดด้วยเหรอ หนูไปยังไงอะ
น้องเดินริมไปริมคลองเลย
ตรงไปตรงนี้เลยใช่ปะ
ตรงไปริมคลองเลยแล้วน้องก็เลี้ยวซ้ายมันจะมีพระพรหมอยู่ใช่ไหม
ครับผม
มีพระพรหมอยู่ท้ายตลาดอ่ะ
จ้ะ
แล้วน้องก็เดินเข้ามันจะเป็นห้องน้ำเดินตรงไปทางเดินเลย
ซ้ายใช่ปะซ้ายตรงพระพรหมนะ
ทางซ้าย จ้ะแล้วน้องก็เดินไปทางซ้ายแล้วน้องก็เดินเข้าตรงซอยมันจะมีทางเดินอ่ะ
โอเค อ๋อโอเคขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะครับ
มันมีหมู่บ้านริมคลองหรือถ้าน้องจะเข้าทางนี้ก็ได้ถ้าเข้าทางหน้าตลาดก็ซอย2อ่ะตรงนู้น
โอ อ๋ออ่าฮะ
ไปหมู่บ้านเบญจพล
พี่รู้จักเจ้าของตลาดไหม
ก็อยู่ในเจ้าของตลาดก็อยู่ในออฟฟิศอ่ะ
มีในออฟฟิศตรงนี้แล้วเหรอ
มีออฟฟิศนี่ไงออฟฟิศริมคลองเลยอ่ะจากน้องเดินเนี่ยน้องเดินไปแล้วน้องเดินตรงยาวไปนู่นเลยท้ายตลาดเลยอ่ะออฟฟิศเขาอยู่ท้ายตลาดใช่
เป็นออฟฟิศ โอเคได้ใกล้ๆพระพรหมตรงนั้นอะนะ
จ้าจ้า
โอเคขอบคุณจ้า ลองถามมันนี้ก่อนนะ สวัสดีจ้าอันนี้ใช่ออฟฟิศของที่ตลาดตรงนี้ไหมครับใช่ไหม พอดีผมจะมาหาเจ้าของตลาดอ่ะ มาจากรายการจะมาตามหาพ่อให้เขาพลัดพรากกันมา เกือบ30 ปีแล้วอะครับผม
ในดีกว่าค่ะประตูเปิดอยู่
อะไรนะ
เข้ามาข้างใน
เข้าได้ใช่ไหมหนูขออนุญาตนะ อันนี้เดี๋ยวหนูคุยกับใครได้คุยกับ พี่เลยนะ พี่เป็นเจ้าของตลาดเลยไหมอ่ะ
เจ้าของตลาดไม่อยู่
อ๋อเจ้าของตลาดไม่อยู่โอเคงั้นเดี๋ยวหนูแนะนำตัวอย่างนี้ว่าหนูว่าชื่อ
นั่งได้ค่ะ
ขอบคุณครับหนูว่าชื่อเต้ย
ค่ะ
มาจากเพจอีจันรู้จักเพจอีจันไหม
รู้จัก
แต่อันเนี้ยคืออีเต้ยอีจันเป็นลูกของอีจันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อีเต้ยอีจันเนี่ยทำรายการที่เขาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะจ๊ะพี่ แล้วทีเนี้ย พี่สาวคนนี้เขาอยากจะตามหาคุณพ่อเขาก็เลยส่งเรื่องมาทางเพจให้เต้ยช่วยตามหาให้หน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เบื้องต้นเบาะแสก็คือ พ่อเมื่อ30 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
พ่อเขาอะเคยทำงานอยู่เขียงหมู
ค่ะ
ในตลาดบางพลีใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่เต้ยมาหา
บางพลีใหญ่
ใช่มาหาที่นี่
อ๋อนี่แค่สำโรง นี่แค่สำโรงเหนือ
เออใช่ไหมสำโรงนี่แหละ
สำโรงเหนือ
ใช่
แล้วตลาดชื่อตลาดอะไรครับที่เขาทำ
ตลาดสำโรง
ตลาดสำโรง
ตลาดสำโรงกว้าง มันมีฝั่งนู้นอีกชื่อโดยมากคนจะเรียกฝั่งนู้นว่าตลาดสำโรงมีอยู่หก
มันมีกี่ที่อ่ะ
ค่ะ โดยมากจะเรียกฝั่งนู้นว่าตลาดสำโรง ฝั่งนี้เป็นตลาดเอี่ยมเจริญ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เยี่ยม
เขียงหมูชื่อเจ้าของแผงชื่ออะไรคะ
เออเออเออ
เฮียเซี๊ยะ
ชื่อเสียกฤษดาหรือเปล่า
อุ้ยมีคนชื่อเสียเหรอครับผม
มี
เอ่อ
กฤษดา
อันเนี้ยเต้ยไม่แน่ใจชื่อจริง
รู้บุคลิกภาพ
ไม่รู้เลยใช่ปะ
รูปร่างไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแต่ว่าเมียของคนที่ชื่อเสียเนี่ยชื่อนา
ใช่แล้ว
อุ้ย
เมีย เมียก็ชื่อนา
ใช่
ใช่ค่ะ
เขามีบ้านอยู่แถวแถวตลาดนี้ด้วยใช่ไหม
เคยเห็นเขาอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยแต่ว่า ไม่เคยเห็นเขาอีกตั้งหลายปีแล้ว
อุ้ย
เขาก็มีบ้านหลังหนึ่งไม่รู้ว่าใช่บ้านเขาขายไปหรือยัง
เหรออุ้ยคุณพี่
เขา ค่ะเมียก็ชื่อนาใช่
หนูคิดถูกต้องเลยมาหาคุณพี่เนี่ย
ค่ะเมียชื่อนา
ใช่ค่ะ
ใช่
เฮียเซี๊ยะก็ขายหมูอยู่ตลาดสำโรง
ใช่ค่ะตอนนั้นเขาอยู่ในตลาดนี้
แต่เบื้องต้นเนี่ยเต้ยอยากรู้จังเลยว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนอะครับพี่
เขาจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งในซอยเนี่ยแต่ไม่รู้เขาขายไปหรือยัง
อ๋อ เต้ยอยากไปสอบถามข้างในหมู่บ้านนี้จังเลยเข้าไปยังไงอะครับผม
เดินทางนี้จะมีทางทะลุตรงไปถึง เหมือนกับสนามเด็กเล่นคือ
ตรงไปตรงนี้นะ
ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย
สนามเด็กเล่น แล้วก็ซ้าย
แล้วก็อีกซ้ายหนึ่งเข้าไปในซอยที่ปีป้ายเลข5
แล้วก็ซ้ายอีกทีนึง ไปเลข5เหรอโอเค
เข้าไปในซอยบ้านเลข5แล้วก็บ้านทางซ้ายมือจะเป็นประตูที่มีไอ้ต้นเดฟแขวนอยู่
ต้นอะไรนะ
สวยๆเดฟเป็นพวงๆแขวนมันเป็นต้นไม้เขาเรียกอะไรอะพวงแขวน
อ๋อต้นไม้แขวน
เขาจะมีแขวนอยู่หน้าบ้านหลังนั้นน่ะบ้านหลังเนี้ยบ้านที่ตาเสีย
โอเค
เคยเป็นเจ้าของ
โอเค โอเคได้
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆพี่วิภาอุ้ยเลือกมาถามถูกคนจังเลยอ่ะ
โชคดี ถูกพอดีเลย
<laughs> โอเคครับ
โชคดีนะคะ
ได้ฝากด้วยนะขอบคุณมากๆครับผม
โชคดีค่ะ โชคดีขอให้เจอนะ
จ้าเฮ้ยโอเคไป เฮ้ยมีความหวังว่ะพี่แอน แม่จ๋า แม่รู้จักบ้านผู้นำหมู่บ้านไหม
สุดซอยขวาซ้ายมือหลังประตูสีน้ำเงินที่มีรถกระบะจอด
ที่มีรถกระบะจอดอันนั้นคือบ้านผู้นำเลยใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เข้าใจน่ะรถกระบะจอดติดซ้ายมือ
อ่ะแล้วนั่นบ้านใครอ่ะ
ฮะ
นั่นบ้านใครที่แม่บอกให้หนูไปอ่ะ
นั่นแหละบ้านที่เขา
ดูแลหมู่บ้านเนี่ยเหรออ๋อโอเคขอบคุณจ้ะ สวัสดีครับหนูมาหาผู้นำหมู่บ้านจ้า ผู้นำหมู่บ้าน หนูจะมาสอบถามข้อมูลหน่อยนะจ้า มาจากเพจอีจัน มา เหรอ
หนูจะมาหาเรื่องอะไร
หนู
โอ้หนูขู
<laughs>
อย่างนี้
หนูรบกวนหน่อยนะ
อย่าออกไปอย่าออกไปมานี่ก็มานี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเรื่องอะไรว่ามา
อย่านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีจันอีเต้ยว่าไง
<laughs> จ้าสวัสดีนะครับหนูแนะนำตัวอย่างนี้ก่อนหนูชื่อเต้ย หนูทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะครับผมแล้ววันนี้พี่สาวเขาร้องส่งเรื่องมาให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อยเขาไม่เจอคุณพ่อมาประมาณจะ30 ปีแล้ว เบื้องต้นนะครับเขาให้เบาะแม่เขาอะให้เบาะแสมาว่าพ่อเขาเนี่ยมีพี่สาวชื่อนา พี่ชายเอ้ยผัวของคนที่ชื่อนานี่ชื่อเซีย เต้ยก็ไปถามจากออฟฟิศของตลาดตะเกียนะ
เสียกนาเหรอ
ใช่
ว่า
รู้จักปะ
อาชีพพ่อทำอะไรรู้ไหมขายหมูหรือเปล่า
พ่อ ใช่
ขายหมูป่ะ
ใช่ เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วอะครับผม
30 กว่าปีที่แล้วใช่
พี่รู้จักไหม
รู้จัก
พี่เป็นใครทำไมรู้จักเขาอะ
เดี๋ยวก่อน แต่ก่อนนี้บ้านของตาเสียตาอะไรก็อยู่เลยที่นี่ 3-4 ห้อง
อ๋อเนี่ยเหรอตรงข้าม
แต่ก็ขายไปแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ทีนี้ตาเสียเนี่ยเขาตอนนี้ผมไม่แน่ใจ ออนนี่ได้ พ่อเขาเป็นน้องชายของคนชื่อนา
ใช่
เมียตาเสียชื่อนาเหรอ
ค่ะ
ชื่อจำไม่ได้แต่รู้ว่าเขามี
ตาเสียนี่ป่ะตาเสียที่ตาจับอ่ะตาเสียตาจับอ่ะ
ตาเสียนี่ ใช่ แล้วหนูมาจากไหน
หนูมาจากเพจอีเต้ยอีจัน
เต้ยจัน
อีเต้ยอีจันทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับใช่
อ๋อ แต่ก่อนนี้นะเขาอยู่บ้านหลังนี้แต่เขาขายไปหลายปีแล้วนะ
เป็น10ได้ไหม
ใช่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 
เกิน
แล้วตอนนี้ เขาย้ายอยู่ไหนป้าก็ไม่รู้นะ อันนี้ลูกของใครตามหา
นี่ พี่คนเนี้ย
ลูกสาว
ลูก
ลูกสาวของน้องชายคนที่ชื่อนา
น้องชายคนที่ชื่อนาน้องชายคนที่ชื่อนาแล้วเกี่ยวอะไรกับเสียล่ะ
เสียเป็นผัวของนา
อ่า
แม่เขาบอกว่าถ้ามาเจอตาเสียกับคนที่ชื่อนาเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกันเนี่ยจะรู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหน
แสดงว่าเขาเลิกกันไปนานแล้วลูก แต่ก่อนนี้เนี่ยบ้านหลังนี้แล้วของเขาเนี่ยหลังเนี้ยเนี่ย
เนี่ยเลยไป 3-4 รอบ
อืม
หลังที่ยื่นมาเนี่ยแต่เขาขายคนอื่นไปแล้วไง นานมากแล้วนะ10 กว่าปีเลยนะ
เป็น10 กว่า 20 ปีแล้ว
คนโบราณ
เขาขายหมูอ่ะเขาบอกว่าขายอาชีพขายหมูหรือเปล่า
ใช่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 เกษียณนี่แหละ
ใช่เขียงหมู อุ้ยมาแต่คนรู้จักหมดเลยแต่ไม่รู้
แต่ไม่รู้เขาย้ายไปอยู่ยังไงเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวเอาข้อมูลอีกข้อหนึ่งก็คือไปหาแก๊งตะเซียเขา
แก๊งตาเซียเออ
แก๊งตะเซียก็คือ ที่อยู่ปากซอยชื่ออะไรวะ
เจ๊เล็กเหรอ
ไปหาเจ๊เล็กเจ๊เล็กอาจจะรู้ตะเซียอยู่ไหน
แล้วเจ๊เล็กจะอยู่หรือเปล่าเห็นแก
ก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่แน่ใจ
แก๊งตาเซียชื่อเจ๊เล็ก
เขาจะอยู่เขาจะเป็นแก๊งที่ทำบุญด้วยกันที่อะไรด้วยกัน
เพื่อนกัน อ๋อ อ่ะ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 
แก๊งเจ๊เล็กจะเป็นแก๊งค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตาเซียจะอยู่ในกลุ่มนี้ เวลาเขาไปทำบุญทำอะไรแต่ก่อนนี้ตาเซียเคยไปกับเขา
อ๋อ พี่ใช้คำว่าแก๊ง
แก๊งก็คือเขาเป็นกลุ่มกันไง
ผู้ใหญ่กลุ่มผู้ใหญ่ไง
เพื่อนกลุ่มใหญ่
กลุ่มอะไรวะกลุ่ม
ใช่
อ๋อ
พลังบุญมหามงคลก็ชื่อกลุ่มเขา
พลังบุญมหามงคล
ชื่อกลุ่มเขา
คือตอนนี้ถ้าสมมติว่าเจอเสียก็อาจจะเป็นไปได้ที่ไม่รู้คนที่ชื่อนาอยู่ไหนอีกต่างหากใช่ไหม
จ้ะ
ก็ไม่แน่เขา
ก็ไม่แน่แล้วเขาอาจจะติดต่อกันเพราะเขาเป็นแฟนกันอะ
อาจ จะติดต่อกันก็ได้หรือก็อาจจะนั่นก็ได้
เพราะว่าเขาก็มีลูกด้วยกันไงเข้าใจไหมลูก
หรือว่าเราถามจาก
ไม่
ไม่มี
คน
ได้นี่หมดสิทธิ์เลย
อันนี้เปลี่ยนมือหมดแล้ว
อันนี้เด็กรุ่นใหม่
ทำไมปิดความหวังหนูจังเลยอ่ะ
เราก็ต้องไปหาเจ๊เล็กทัวร์
ต้องไปหาเจ๊เล็ก
เจ๊เล็กนี่เขาจะอยู่ที่ไหน
แล้วไปหาเจ๊เล็กหรือว่าพี่วันก็ได้ถ้าเจ๊เล็กไม่อยู่ตอนนี้ไปหาพี่วันก็ได้
เออเอามอไซค์มา
ว่าตาเซียอยู่ไหน
แกมอไซค์มาต้องพาไป
เฮ้ย โอ้ขอบพระคุณมากๆน่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
โอเคโอเคเนาะ
คือรู้จักกันไงตาเสียนี่คือรู้จักคนรุ่นเก่าเหมือนกันแต่ว่า
โอเค
แล้วก็
อ๋อ
แกย้ายไปนี่ก็คือแบบไม่รู้อะไร
แต่จริงๆตาเซียกับเราไม่รู้จักเท่าไหร่หรอกเรารู้จักตาจับ
อ๋อ
ตาจับก็เป็นพี่ชาย
โอเค
แหมตาเสียเราก็รู้จักแกขายหม
เคยได้ยินชื่อตาจับไหูม
แต่หนูอ่ะไม่ได้เอารถมา
ไม่ต้องตาจับเนี่ยตายไปนานแล้วแต่ตาเสียเนี่ยรู้จักน้องชาย
เขาย้ายไปนครปฐม
เฮียก็ไปนู่น ไปลูกไป
โอเค มีกำลังใจขึ้นมาบ้างไหม <laughs> อันนี้คือเพื่อนๆของคนที่ชื่อพ่อเซียหมดเลยใช่ไหม
ใช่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 ที่ได้รู้จักกันอ่ะคนในกลุ่มรู้จักกันแต่เวลาเขาไปเนี่ยเขาไม่บอกกล่าวคือก็หาก็หายไปเลย